สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะวาดโลโก้รูปตัวเองกันนะคะ สำหรับมือใหม่หรือไม่มีพื้นฐานนะคะ สามารถวาดได้ค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปหาทรัพยากรกันก่อนที่ Pinterest นะคะ พิมพ์คำว่า Chibi Pose ค่ะ CHIBI แล้วก็ Pose ค่ะ POSE จากนั้นเราก็เลือกรูปโครงหน้าของการ์ตูนที่เราต้องการนะคะ หรือที่เราชอบค่ะ เราจะเลือกรูป มันมีหลายแบบให้เราเลือกเลยค่ะว่าเราต้องการโครงหน้าแบบไหนที่มันน่ารักหรือที่เราชอบค่ะ โอเค เราเลือกรูปนี้นะคะ มันก็จะมีอีกหลายๆแบบให้เราเลือกนะคะ ถ้าเลื่อนลงไปก็มีหลายๆแบบให้เราเลือกค่ะ กดจุด3จุดแล้วดาวน์โหลดรูปภาพ จากนั้นเปิด Procreate ขึ้นมาค่ะ ตั้งค่ากระดาษเป็น 2,000 คูณ 2,000 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นก็ Action แล้วก็ Insert Photo เข้ามา เราเลือกแบบที่เราชอบนะคะ เราจะเลือกแบบที่ 4 โดยการขยายขึ้นมาค่ะ จากนั้นใช้ Freehand นะคะ เป็นเส้นปรับแล้วก็วาดเป็นวงกลม แล้วก็ Copy and Paste ค่ะ ลบ layer 1นะคะออกไป จากนั้นไปที่เครื่องมือ Action Canvas Drawing Guide แล้วก็ Edit Drawing Guide ค่ะ เลือก Symmetry เพื่อแบ่งกึ่งกลางนะคะ แล้วขยับมันให้อยู่ตรงกลางค่ะ ขยับแล้วก็ขยายค่ะ ให้อยู่ตรงกลางพอดี ปรับ Opacity ให้ลดลงเหลือ 38% จากนั้นใช้บรัชสีดำนะคะ หรือเป็น Studio Pen ค่ะที่เราใช้ในการตัดเส้น แล้วเรากำหนดเส้นตานะคะ ตามแบบของเขาเลย เส้นกึ่งกลาง เส้นปาก เส้นตาแล้วก็น่าจะมีคิ้วด้วยนะคะ เพิ่มคิ้วเข้าไป จากนั้นเปิด Drawing Guide นะคะ Drawing Assist ขึ้นมา แล้ววาดค่ะ วาดตามเส้นเลย เราอาจจะวาดไม่ตรงนะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดตรง แต่ให้รู้ว่าเป็นเค้าโครงของมันนะคะ วาดโครงหน้า แล้วก็หูนะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะ เราสามารถใช้ 2 นิ้วจิ้มหน้าจอกด undo ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลบส่วนที่เป็นภาพที่เราเอาออกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะออกไป จากนั้นก็ duplicate ขึ้นมา 1 อัน จากนั้นก็ปรับ opacity เพิ่ม layer ขึ้นมา แล้วก็เปิด Drawing Assist ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นซ้ำอีกครั้ง โครงหน้าถ้าไม่ต้องการก็กด undo ได้ 2 นิ้วกดหน้าจอนะคะ แล้วก็วาดหู จากนั้นก็วาดตา ตานี่เราไม่จำเป็นต้องวาดตามตัวอย่างนะคะ เราวาดเหมือนวงรี แล้วก็คิ้วเป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วก็วาดปากให้มาบรรจบกันแบบนี้ ส่วนจมูกนะคะ เราเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer วาดไว้นะคะ วาดไว้อย่างนี้ วาดตรงแก้มค่ะ เส้นตรงแก้ม 3 เส้นให้ดูน่ารักยิ่งขึ้น วาดหูนะคะ เราปิดตัวที่เป็นแบบร่างครั้งแรกออกไปนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโครงหน้านะคะ เราจะเริ่มวาดผมส่วนผมกันนะคะ เส้นผมนี้เราเพิ่มออกมา1 layer กะความสูงของกะโหลกนะคะ ขึ้นไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของหน้า เราจะวาดผมแสกหน้านะคะ อยู่ทางฝั่งขวามือ วาดตามได้เลยค่ะ ถ้าเส้นไหนไม่ต้องการนะคะ เราสามารถกด undo ได้ 2 นิ้วจิ้มหน้าจอ หรือจะมีเครื่องหมายย้อน ลูกศรย้อนกลับนะคะ อยู่ตรงซ้ายมือค่ะ วาดได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอวาดได้แล้วเราก็จะวาดอีกข้างหนึ่ง layer นี้เราจะไม่ได้เปิด Drawing Assist ไว้นะคะ ถ้าเปิด Drawing Assist เนี่ย มันก็จะเหมือนวาดสองข้างพร้อมกัน ตรงนี้เราวาดไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ นี่จะเป็นกึ่งล่างกึ่งจริงอะค่ะ กึ่งเส้นล่างให้เรารู้โครงล่างนะคะ การ์ตูนตัวนี้เราจะวาดเป็นผู้ชายนะคะ แต่ถ้าอยากเป็นผู้หญิงก็สามารถเพิ่มความยาวของผมได้ เพิ่มเส้นตรงปลายผมนิดนึงให้ดูน่ารักขึ้นนะคะ ให้ดูน่ารักน่าสนใจ จากนั้นก็ รวบ layer นะคะ รวม layer ที่เป็นรูปการ์ตูนนะคะ จากนั้นปรับ opacity ให้ลดลงเพื่อที่จะเป็นแบบร่าง แล้วเราก็ตัดเส้นกันอีกครั้งนะคะ ด้วย brush Studio Pen สีดำค่ะ การวาดซ้ำนะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดตรงที่เราร่างไว้แต่แรกนะคะ หรืออาจจะเพิ่มเติมหรือลดก็ได้ค่ะ ไปเส้นหูนะคะ หูจะมีเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปรับโครงหน้าค่ะ วาดอีกข้างหนึ่ง หรือว่าจะเพิ่มจะงอยลงไปนะคะ แต่ถ้าไม่โอเคก็สามารถ undo back กลับไปได้ วาดหู เราวาดเส้นตรงผมเพื่อมาตกตรงหูพอดีนะคะ จากนั้นก็วาดส่วนแก้มอีกข้างหนึ่ง วาดตาค่ะ วาดตาข้างที่สอง วาดจมูก แล้วก็เติมไฮไลท์แก้ม แล้วก็วาดคิ้วค่ะ จะเป็นความคิ้วที่หนาหรือว่าเส้นเรียวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็วาดปาก เมื่อกี้เราแบบร่างปากอาจจะดูกว้างไป เราสามารถให้ขยับให้เล็กลงได้ค่ะ โอเค ปิดตัวล่างเมื่อสักครู่นะคะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมา ต่อไปเราจะวาดมือกันนะคะ ต่อไปเราจะวาดมือกันนะคะ เราจะใช้สีส้มในการร่างนะคะ เป็นการร่างเส้น เริ่มจากการวาดวงกลมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราวาดขึ้นเป็นนิ้ว2นิ้วเลย มันอาจจะกำหนดระยะไม่ได้ เราก็เริ่มจากวาดวงกลมก่อน จากนั้นวาดแขนที่ออกมานะคะ วาดแขนเล็กๆออกมา แล้วก็วาดนิ้วก้อย นิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลางค่ะ เราจะทำมือเป็นรูปโอเคกันนะคะ วาดมือของการ์ตูนนี่สัดส่วนอาจจะไม่เป๊ะมากนะคะ เอาแบบว่าเอาเหมาะสมกับหน้าของเรา หน้าของการ์ตูนของเรา แบบนี้ค่ะ จากนั้นลด opacity ลง แล้วก็ลบเส้นตรงที่เส้นล่างเราไปทับนะคะ ขยายมานิดนึงแล้วก็ตัดเส้นนิ้วเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ปิดตัวเส้นล่างนะคะ ตอนนี้อยู่ layer ที่ 4 ค่ะ จากนั้นเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เพื่อที่จะวาดเสื้อนะคะ จะเป็นคอปกค่ะ โดยการวาดโค้งก่อนนะคะ แล้วก็เติมปกทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็ต่อเติมส่วนที่เป็นไหล่นะคะ เพื่อความสมดุลของรูปภาพ จากนั้นเปิด Action ค่ะ พอ Add Text เรียบร้อยนะคะ ก็พิมพ์ชื่อของเรา เราจะใช้ชื่อเดวิดกันก่อนนะคะ หลังจากนั้น Select All นะคะ แล้วไปจิ้มตรงที่ Inner 01 นะคะ จิ้ม1ครั้งก็ขึ้นแถบขึ้นมา จากนั้นเลือกสไตล์เป็น Regular นะคะ แล้วก็ขยายให้มันกว้างขึ้น จากนั้นพอวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็รวม layer รูปกันก่อนนะคะ คือปัดไปทางซ้าย 1 ครั้ง แล้วก็รวม จากนั้นก็ Flatten นะคะ แล้วก็ย่อรูปลงมา ปรับตำแหน่งของเดวิดนะคะ แล้วก็ลด opacity ชื่อลง เพิ่ม layer ขึ้นมา ใช้ monoline ในการเขียนนะคะ เราเขียนตามเส้นเลย ไม่จำเป็นต้องตรงนะคะ ให้เป็นลายมือของเรา เราเพียงพิมพ์ขึ้นมาเป็นแบบ guideline เฉยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ปรับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง จะขยายกว่าตัวการ์ตูนหรือเล็กกว่าตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม Add Text ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง จะเป็นข้อความสั้นๆนะคะ เป็น Light and Joy หรือจะเป็นชื่อจริงของเราได้เลยนะคะ จากนั้นก็ Select All แล้วก็ขยายมันออกมานะคะ ลด opacity ลงนะคะ จากนั้นก็เขียนทับเหมือนคำว่าเดวิดค่ะ ไม่จำเป็นต้องเขียนตรงนะคะ เราสามารถดีไซน์ขึ้นมาได้ ตัวที่พิมพ์นั้นเราจะเป็นเพียงแค่ guideline เฉยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะคะ เพื่อปิดตามัน จากนั้นเพิ่ม layer ขึ้นมา1 layer เพื่อที่จะลงสีค่ะ ขั้นตอนลงสีนี้คือกำหนดเองได้เลยนะคะ ตอนนี้ผมเราจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ การลงสีของเราก็คือเราจะเขียนขอบให้ครบนะคะ ให้เส้นติดกันพอดี จากนั้นก็เทสีลงไปค่ะ แล้วก็เราก็จะลงสีตรงเงานะคะ เงาจะเป็นสีที่เข้ม เราเลือก Clipping Mask นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Multiply ค่ะ เพื่อให้สีมันจะดูเข้มขึ้น เติมแก้มนะคะ แล้วก็ปกเสื้อก็จะเป็นสีน้ำเงินออกสีม่วงหน่อย ต่อไปเราจะมาลงสีแบบถมสีนะคะ ตัวเดวิดนะคะ เพิ่ม layer ขึ้นมาบน layer เดวิดแล้วก็ Clipping Mask ค่ะ เลือกสีน้ำตาลแล้วเทลงไป จากนั้นก็ Merge Down นะคะ แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก1 layer ลด opacity ลงแล้วก็ขยับมันออกมาเยื้องเล็กน้อยนะคะ ใช้เครื่องมือ Unform ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ายังวางตำแหน่งไม่พอใจนะคะ เราสามารถขยับได้เลยนะคะ ขยับตามใจชอบได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็คือโลโก้ของเราแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่ารูปของเราจะไม่สวยหรือไม่น่ารัก ทุกคนมีความสวยและความน่ารักในการวาดของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการสอนวาดโลโก้แบบง่ายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ